เดี๋ยวมันต้องมาอีกงวดหนึ่งแล้วนะ
อีกงวดหนึ่งนะ
อีกงวดหนึ่งแล้วมา
ดิฉันให้คุณไปซื้อ เสื้อชั้นในอ่ะยกทรงอ่ะคุณดีมรู้จักไหม
ให้ผมซื้อไปทำไมอ่ะให้ผมซื้อไปไหนอ่ะหน่อยแน่
ดิฉันให้ไปซื้อไม่ต้องมาทำหน้ากุ้มกิ่มว่าจะให้ซื้อไปทำอะไรจะให้พาไปที่เกาะนมสาวรู้เกาะนมสาว
ที่ไหนนะ โอ้ชื่อเป็นมงคลจริงๆ
ชื่อนี้เป็นชื่อเฉพาะอยู่ที่หาด300ยอดเนี่ยดิฉันเคยไปด้วยนะประจวบคีรีขันธ์คือเกาะนมสาวเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเกาะที่ขึ้นชื่อของหาด300ยอดมากๆเวลาจะไปนี่เขาก็ถอดรองเท้ากันเลยขึ้นเรือออกจากตรงนี้ไปประมาณสัก10นาที15นาทีไปถึงแล้วนี่ลักษณะของเขาก็คือเนี่ยจะเป็นเกาะที่อยู่
เหมือนเต้า
ยังไม่ได้พูดฉันบอกว่ามันอยู่กลางทะเลมันมีตำนานมันเหมือนตรงไหนแล้วมันมีอยู่อันเดียวมันมีอยู่เกาะเดียวเท่านั้นเนี่ยนะ
ก็ถ้าบอกว่าเหมือนนมสาวก็พูดกันง่ายๆภาษาชาวบ้านมันจะเหมือน
ไม่ใช่ มันไม่ใช่ว่าเหมือนนมสาวไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอเอามันเป็นยังไงคุณหน่อยแน่
มันมีที่มาคืออย่างนี้ คือเล่าตำนานนิดนึง มันเป็นตำนานตาม่องลายที่ในอดีตเนี่ยนะ มีลูกชื่อว่านางยมโดย และความสวยของนางยมโดยเนี่ยทำให้เกิดแบบโอ้เรื่องราวต่างๆ มากมาย ด้วยความโมโหที่เป็นสาเหตุทำให้แบบโหหนุ่มเนี่ยมาขอ แล้วตัวเองต้องทะเลาะกับแม่ ก็เลยฉีกลูกออกเป็นสองท่อน ท่อนหนึ่งเนี่ยอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีและอีกท่อนหนึ่งมาเป็นเกาะนมสาวแห่งนี้ แล้วก็เป็นที่มาของศาลเจ้าแม่นมสาวที่อยู่บนเกาะแห่งนี้ อย่างนี้มันเป็นที่มาที่ไปมันไม่ใช่หน้าตาเหมือนกับนมสาวหรืออะไรเลยเป็นที่มาของชื่อเจ้าแม่นมสาวที่อยู่ตรงนี้อย่างนี้
ฮะ อ๋อ
ทีนี้ค่ะพอมาที่นี่แล้วเนี่ยชาวเรือประมงเขาบอกว่า มีคนที่เขามีเซนส์เนี่ย วันดีคืนดีเห็นลูกไฟเนี่ยพุ่งขึ้นมาจากเกาะแล้วก็เชิญร่างทรงมาดูบอกว่าที่เนี่ยมีเจ้าแม่นมสาวสถิตอยู่นะ
อ๋อ
แล้วถ้าอยากได้โชคได้ลาภนะลูก
อ๋อ
ให้มาขอแล้วถ้าเกิดสำเร็จโอ้โหพี่ผู้ชายท่านนี้ก็เลยซื้อมาเลยเสื้อชั้นในสีแดงแม่
สีแดงด้วย แหม
เอา
ช่างเลือกสีเสียด้วยลูกโหลูกพี่
ทีนี้ ก็หวังว่าจะได้โชคดีนะคะก็ถือว่าเป็นการสร้างจุดขายด้วยส่วนหนึ่งนะคะใครมีโอกาสก็ลองไปขอพรที่นี่กันดูก็แล้วกันเพราะว่านอกจากที่นี่แล้วเนี่ยหาด300ยอดถือว่าเป็นหาดที่เงียบสงบนะ
ครับ
ร่มรื่นด้วยทิวสนน้ำทะเลเนี่ยก็สามารถเล่นได้นอกจากเกาะนมสาวยังมีเกาะโครำเกาะระวิงเกาะระวางไปดำน้ำดูปะการังก็ได้แล้วก็แถวแถวหาดมีที่พักรีสอร์ทให้บริการนักท่องเที่ยวเพียบเลยนะคะ
ครับ คือถ้าจะไปขอพรไปคือถ้าสำเร็จก็คือต้องเอาเสื้อยกทรงเนี่ยไปถวายอย่างนั้นใช่ไหม
นะ ถูกต้องนะก็เป็นความเชื่อเป็นความเชื่อเป็นตำนาน
เขา อ๋อ
ดิฉันตอนที่ไปอ่ะ
เคยไหม
ดิฉันไม่ได้ไปฝากดิฉันไม่ได้ไปทำแต่ว่าชาวเรือเขาบอกว่ามีคนถูกรางวัล
เหรอ
แล้วเขาก็ใช้แบบนี้แล้วมันก็สำเร็จไง
เอาเว้ย เราก็ต้องหาที่พึ่งทางนี้ซะแล้วคุณไหนแน่